สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยดวลกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับ รายการวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2023 นะครับ ก็เรียกได้ว่าสาวไทยต้านความแข็งแกร่งของสหรัฐอเมริกาไม่ไหวนะครับ เพราะว่าทีมชาติสหรัฐอเมริกานั้นก็เป็นทีมที่แข็งแกร่งและมีอันดับต้นๆของรายการนะครับ และก็เป็นอันดับต้นๆของอันดับโลกด้วย พวกเขาก็มีความแข็งแกร่ง แต่ว่าทีมชาติไทยของเรานะครับก็มีความแข็งแกร่งเช่นกัน พวกเขาสู้ได้อย่างสุดใจไม่ยอมแพ้ง่ายๆ และก็มีรอยยิ้มตลอดทั้งเกมนะครับ สำหรับใน EP นี้นะครับผมก็ได้รวบรวมคอมเมนต์ของชาวบราซิลนะครับที่พวกเขามาเชียร์ทีมชาติไทย ก็ต้องเรียกได้ว่า สนามที่ไทยลงแข่งขันนะครับก็มีกองเชียร์ของบราซิลนะครับแห่มาเชียร์ทีมชาติไทยเยอะมากนะครับ นั่นก็เป็นกำลังใจให้กับสาวไทยนะครับที่สู้ให้กับสหรัฐอเมริกานะครับ มาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกกันเลยนะครับชาวบราซิลท่านนี้นะครับได้มาคอมเมนต์ว่า ยินดีกับสหรัฐอเมริกาด้วยแต่ที่น่ายินดีไปกว่านั้น ก็คือทีมชาติไทยพวกเขาเล่นได้อย่างสนุกสนานและก็มีความแข็งแกร่ง ภายในฉบับของพวกเขา พวกเขาแสดงความแข็งแกร่งและก็ความเร็วและความมุ่งมั่นเมื่อเผชิญหน้ากับทีมใดๆ มุมมองต่อมานะครับก็ได้บอกว่าเป็นเกมที่ยอดเยี่ยมมาก ทีมสาวไทยเป็นหนึ่งในทีมที่ทุกประเทศก็ต้องรักและก็สนับสนุนเขาอย่างมากที่สุดในกีฬาวอลเลย์บอลนี้ฉันก็เป็นหนึ่งในนั้นฉันสนับสนุนและชื่นชอบในวิธีการเล่นของพวกเขาและพวกเขาก็น่ารักมากๆต่อมานะครับบอกว่าปีนี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีสำหรับทีมชาติไทย พวกเขาสามารถสู้กับทีมที่ใหญ่ได้อย่างสูสีและสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่มาแล้วหลายครั้งแม้ว่าพวกเขานั้นจะแพ้แต่ว่าแฟนๆบราซิลของเรา ก็เป็นกำลังใจให้พวกเขาสู้ๆต่อไป ถัดมานะครับบอกว่า ด้วยรักและเคารพจากบราซิลถึงประเทศไทย เราเป็นกำลังใจให้พวกคุณจงสู้ต่อไปนะสาวไทย มุมมองถัดมานะครับบอกว่าเกมนี้สาวไทยพวกเขาเล่นเพื่อมอบความสุขให้กับผู้ชมจริงๆมอบความสนุกสนานให้กับผู้ชมและฝั่งตรงข้าม จะชนะหรือแพ้ฉันก็จะสนับสนุนพวกเขา วันนี้ฉันมาเชียร์เขาข้างสนามแล้วได้เห็นพวกเขามันน่ารักจริงๆถัดมานะครับก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ทีมชาติไทยนั้นพวกเขาสู้ตั้งแต่ต้นจนจบ คู่ต่อสู้ของพวกเขามีความแข็งแกร่งมากแต่ว่าพวกเขานั้นไม่ได้ถูกข่มขู่มันน่าเสียดายที่พวกเขาพ่ายแพ้ในการแข่งขันนี้แต่ว่าพวกเขานั้นก็ได้รับชัยชนะ เพราะว่าได้พัฒนาอย่างมากในกีฬาที่พวกเขารักมาก ชาวไทยและแฟนๆควรมีความสุขและก็ภูมิใจและมีความหวังไปพร้อมกันสู้ๆนะสาวไทยจากบราซิล ต่อมานะครับก็ได้บอกว่า ถึงแม้ว่าทีมชาติไทยนั้นพวกเขาจะแพ้แต่ว่าฉันก็ยังมีความสุขมากกับการเล่นของพวกเขา แน่นอนพวกเขาสามารถสู้กับทีมอันดับต้นๆของตารางได้ มันท้าทายจริงๆ ฉันจะไม่มีวันเบื่อที่จะสนับสนุนคนไทยและทีมชาติไทย พวกเขายังคงเฝ้ารอวันที่พวกเขาจะได้ขึ้นโพเดียมในที่สุด มุมมองต่อมานะครับบอกว่าฉันชอบความอดทนและความพยายามของทีมชาติไทยมากๆ และว่าในทุกๆทางที่พวกเขาเล่นอย่างมีความสุข ผู้ชมและกองเชียร์ของฉันก็มีความสุขด้วยที่มาเชียร์พวกเขา ทีมชาติไทยนั้นพวกเขาก็คือแบบอย่างที่ดีให้กับนานาประเทศ มุมมองต่อมานะครับก็ได้บอกว่า ยินดีด้วยทีมชาติไทย พวกคุณสามารถสู้ได้อย่างเต็มกำลัง และก็ขอแสดงความยินดีให้กับสหรัฐอเมริกาด้วยที่ได้รับชัยชนะในแมตช์นี้ ทีมชาติไทยพวกเขามีความแข็งแกร่ง แต่ว่าก็สู้ความแข็งแกร่งของสหรัฐอเมริกาไม่ไหว แต่ก็อย่าเสียใจไปเลย พวกคุณจะประสบความสำเร็จในการคว้าเหรียญรางวัลในอนาคตอย่างแน่นอน คอมเมนต์ต่อมานะครับก็ได้มาคอมเมนต์ว่ามันสนุกและก็น่าทึ่งมากๆสำหรับแมตช์นี้ ฉันดูเกมนี้แล้วทีมชาติไทย พวกเขาได้ทุ่มเต็มกำลัง ทุ่มเต็มที่ด้วยความมานะและก็ความอุตสาหะของพวกเขา พวกเขาได้ยืนหยัดต่อสู้กับทีมอันดับต้นๆของโลก มันไม่ง่ายจริงๆ พวกเขาเล่นกันอย่างมีความสุข และก็มีความสนุกสนานทั้งเกม จนฉันรู้สึกได้เหมือนกัน ฉันเชื่อว่าทีมชาติไทยนั้น พวกเขาจะได้เรียนรู้มากมายในปีนี้ ฉันแทบรอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นพวกเขากลับมาในเวอร์ชั่น และก็ทักษะที่ดีขึ้น และว่าการทำงานเป็นทีมของพวกเขา ฉันจะสนับสนุนพวกเขาเสมอ และพวกเขานั้นจะทำให้เราภูมิใจในความเป็นไทยอีก ต่อมานะครับก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ขอแสดงความยินดีให้กับสหรัฐอเมริกาด้วย แม้ว่าทีมชาติไทยพวกเขาจะแพ้ แต่ว่าฉันก็สนุกสนานกับทุกช่วงเวลาของพวกเขา ต่อมานะครับก็ได้มาบอกว่าทีมชาติไทย ถึงพวกเขาจะแพ้ในเกมนี้ แต่ว่าพวกเขานั้นก็ได้ใจของฉันไปแล้ว ขอแสดงความยินดีให้กับสหรัฐอเมริกาด้วย ต่อมานะครับบอกว่า แสดงความยินดีกับสหรัฐอเมริกาในแมตช์นี้ แมตช์นี้พวกเขาเล่นกันได้อย่างสนุกสนาน ฉันรักและภูมิใจในทีมชาติไทยมากๆ มุมมองถัดมานะครับบอกว่า ทึ่งในผลงานวอลเลย์บอลสาวไทย พวกเขามีความสามารถเกินความคาดหมายของฉันแล้ว พวกเขามีอำนาจที่จะต่อกรกับทีมอันดับต้นๆของโลก พวกคุณทำได้ดีมาก ในไม่ช้า พวกคุณจะอยู่ถึงจุดสูงสุดของอันดับโลก มุมมองต่อมานะครับก็ได้มาบอกว่า แมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่ดี ผู้เล่นและผู้ชมรู้สึกมีความสุข และก็สนุกสนานไปกับเกม มันเยี่ยมมาก ฉันขอแสดงความยินดีให้กับสหรัฐอเมริกาด้วย พวกเขาก็คือเบอร์หนึ่งของโลก พวกเขาสมควรได้รับชัยชนะในแมตช์นี้ มุมมองถัดมานะครับบอกว่าฉันรักในการต่อสู้ของทีมชาติไทย พวกเขามีความภูมิใจในตัวของพวกเขาเอง และฉันก็ภูมิใจในตัวของพวกเขา ถัดมานะครับบอกว่า ฉันนับถือพวกเขาจริงๆ มันเป็นเกมที่สนุก และทั้งสองทีมก็ทำได้ดีมาก ทีมชาติไทยพวกเขาไม่ยอมแพ้และก็สู้จนถึงที่สุด ฉันรักทีมชาติไทยมากๆ ต่อมานะครับบอกว่าฉันภูมิใจในทีมชาติไทยเสมอ ฉันจะเป็น fangirl ของพวกคุณต่อไป และวันหนึ่งฉันจะไปพบคุณในโอลิมปิก นั่นก็คือเป้าหมายสูงสุดของพวกคุณและของฉัน ต่อมานะครับได้บอกว่า ถึงแม้ว่าพวกเขาจะแพ้ในแมตช์นี้ แต่ว่าพวกเขาก็ได้ใจฉันไปหมดแล้ว และฉันก็เชื่อว่าชาวบราซิลที่มานั่งเชียร์พวกเขาอยู่นอกสนามนี้ ก็ได้ใจพวกเขาเช่นกัน คอมเมนต์สุดท้ายของ EP นี้นะครับ ก็ได้มาคอมเมนต์ว่า ทีมชาติไทย พวกเขาจะกลายเป็นทีมที่แข็งแกร่งอีกทีมหนึ่งของโลก พวกเขามีการเล่นที่ยอดเยี่ยม มันน่าตื่นตาตื่นใจจริงๆ สุดยอดมากไอดอลของฉัน เป็นยังไงกันบ้างสำหรับ EP นี้ครับ ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปดีๆแบบนี้ ก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับ และอย่าลืมกดไลค์ไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ ในการแปลคอมเมนต์สำหรับใครนะครับที่อยากจะสนับสนุนผม ก็กดปุ่ม Super Thanks หรือว่าปุ่มขอบคุณใต้คลิปได้เลยนะครับสำหรับ EP นี้ก็ขอบคุณที่ทุกคนรับชมครับ